หนังฮอลลีวูดอาจจะต่างกันนะต้องเล่าก่อนนะ คือหนังฮอลลีวูดเนี่ย ความเป็นอยู่ของผู้คนน่ะมันจะมีอู้ฟู่นะครับผมก็คือคนร่ำรวยเลย แล้วก็ชั้นกลางแล้วก็คน อดอยาก คนไร้บ้านคนเร่ร่อนมันจะมีไงหนังอเมริกาน่ะเป็นทุนนิยมนะมันก็จะมีสามชนชั้นร่ำรวยบางทีมหาเศรษฐีนะครับผมมหาเศรษฐีนี่โอ้หนังง่ายๆนะ Wolf of Wall Street นะครับผมเห็นไหมฮะ คือ หว่านเงินเลยครับโยนเงินทิ้งเลยอะ โยนเงินทิ้งแล้วก็ไปสุขสำราญแบบเพลย์บอยไปแบบ dark สาย dark เลยอะเล่นยงเล่นยาอย่างนั้นนะเห็นไหมฮะ คือแบบมหาเศรษฐีรวยอู้ฟู่ นะครับผมแล้วก็มีชนชั้นกลางนะครับ แล้วก็มี ชนชั้นล่างก็คือพวกอดอยากเล่ร่อนไร้บ้านเต็มเลยฮะ LA อะไรเงี้ย นั่นแหละหนังอเมริกาหนังฮอลลีวูด จะเห็นความเป็นอยู่ของคนไงที่นี้แหละ ถ้าหนังยุโรปเนี่ยมันก็จะเห็นความเป็นอยู่อีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะรู้ได้ทันทีเพราะว่าอะไรรู้เปล่า หนังยุโรปเหนือเอายุโรปเหนือก่อน ยุโรปใต้ก็อีกแบบหนึ่งยุโรปเหนือเนี่ยฮะสวีเดนฟินแลนด์เนเธอร์แลนด์เดนมาร์กนอร์เวย์พวกเนี้ย ก็จะเป็นรัฐสวัสดิการไง นะครับเก็บภาษีเยอะภาษีอ่ะ50%อย่างเงี้ย <laughs> นะครับ 50%ของเราได้ครึ่งเลยฮะ ได้รายได้มาเท่าไหร่อ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะ เอาไปให้รัฐอเมริกาแค่ 30% อย่างเงี้ยอันนี้50เลย <laughs> เยอะมากครับ คือเอาง่ายๆนะฮะปีหนึ่งอ่ะทำงานล้านหนึ่ง ทำงานได้1 ล้านบาทอย่างเงี้ย ต้องให้รัฐ500,000 บาทอย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละครับ เป็นรัฐสวัสดิการแล้วก็คนก็อยู่สบาย แต่สบายในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่ามันจะไม่มีแบบมหาเศรษฐีรวยอู้ฟู่มันจะไม่มีไง เพราะว่าพื้นดินพื้นที่อ่ะ มันไม่ใช่ของเอกชนว่าของใครคนใดคนหนึ่ง มีแค่การทำสัญญา แล้วก็พอครบสัญญาเสร็จอ่ะต้องคืนรัฐ จะส่งต่อให้ลูกหลานไม่ได้นะครับผม นั่นแหละครับรัฐสวัสดิการแบบยุโรปเหนือ ไม่ใช่แบบสมบัติเจ้าคุณปู่ไม่มีนะฮะไม่มีนะครับไม่มี เป็นแค่ทำสัญญาระยะยาวอะไรเงี้ย30 ปีเลยนะแล้วก็คืนรัฐแล้วก็รัฐจะจัดสรรอะไรให้ใหม่ในอนาคตนะครับผมมันก็เลยกลายเป็นประเทศที่คนอยู่สบายนะครับผมแต่สบายแบบ เรียบง่ายเขาเรียก สบายแบบเรียบง่ายแบบกลางๆแล้วก็อยู่ดีเลยครับเรียบง่าย แต่ไม่มีแบบรวยอู้ฟู่เพราะมันไม่ได้เป็นทุนนิยมไง แต่ข้างล่างก็ไม่มีเหมือนกัน คนเร่ร่อนคนไร้บ้าน คนแก่ไปอยู่ บ้านพักคนชราอะไรอ่ะมันจะไม่มีแบบเป็นปัญหาสังคมไงนะครับผมเนี่ยฮะ รู้เลยพอเราดูหนังเราจะรู้เลยเพราะว่า อะไรอ่ะในหนังนะฮะมันจะมีการเล่าแบบคนแก่เนี่ยไปสแกนสมองอะไรเงี้ย เครื่องอันนี้เลยครับเครื่องแบบแพงมากอ่ะ นะครับผมคือต้องเป็นคนรวยอ่ะที่ว่าจะสแกนได้อะไรเงี้ยอย่างนั้นเลย แล้วในหนังอ่ะเป็นคนแก่จนๆเนี่ยฮะ ไอ้รัฐเขาดูแลให้อะไรเงี้ย นะครับผมก็รู้เลย ไอ้หนังยุโรปแน่อะไรเงี้ย <laughs> อย่างงี้ก็จริงๆแหละแล้วก็ หนังอ่ะมันก็จะเล่าในชนบทนะครับผมที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะ มันก็จะมีกลุ่มนักโบราณคดีอ่ะไปขุดนะครับผมไปขุด ขุดแล้วก็เจอไอ้นี่ฮะ เป็นหลุมศพเป็นผู้หญิง แล้วก็มีแผลที่คออะไรเงี้ยนะฮะเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็มีสิ่งลึกลับเกิดขึ้นมานะครับผม ในครอบครัวที่อยู่แถวๆนั้นจะมีครอบครัวอยู่ในแถวๆหลุมที่ขุดขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วก็บทสรุปมันจะเป็นยังไงเนี่ยก็ดูในโรงนะครับผม นี่คือเรื่องย่อจะเข้ารีวิวละรีวิวด้านแรกนะคุณภาพงานสร้างไอ้หนังเรื่องนี้ คุณภาพงานสร้างการถ่ายภาพแล้วก็เสียงอ่ะผมว่าปกติแบบหนังยุโรปนะครับผม หนังสยองขวัญยุโรปแต่ ผม
They say he died of hypothermia.
ให้อย่างนึงคือว่าหนังเรื่องนี้นะฮะ มันจะมีบรรยากาศตอนกลางคืนอ่ะที่มืดมิดเลย
Are you guys digging for treasure?
แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี บรรยากาศนะครับผม แต่ไม่ใช่มีผีสางโผล่มาแบบ
That is incredible.
jump scare นะไม่มีนะฮะ ไม่มีนะไม่น่ากลัวนะ jump scare น้อยเรื่องนี้เพียงแค่บรรยากาศมันมืดๆแล้วก็มีเสียงดนตรีอะไรเงี้ยแล้วก็คนก็จินตนาการไงว่าเฮ้ยมันมีอะไรอยู่อะไรเงี้ยแค่นั้นแหละครับ
Just like the others.
ผมก็เลยให้ไม่โดดเด่นธรรมดานะครับผมคุณภาพงานสร้างนะธรรมดาต่อมาหน้าบทหนังนะและการเล่าเรื่องนะครับผม หนังเรื่องนี้มันจะโฟกัสไปที่ครอบครัวหนึ่งอะที่มีบ้านอยู่ในป่านี่ฮะ แล้วต้องรับมือกับสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ก็เล่าปกติโฟกัสไปที่ตัวละครนี้ครอบครัวนี้แล้วก็เล่ามีปัญหาต่างๆเริ่มเฉลย
It's a stupid story
ออกมาเรื่อยๆคน ดูเริ่มเข้าใจเรื่อยๆเริ่มสงสัยแล้ว
to scare kids away from the bog.
Do you
ก็สุดท้ายหักมุม
take it seriously?
นิดหน่อย
No.
หักมุมระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่ มันเคยเล่าอย่างนี้มา แล้วนะครับผม
Do you think it's still happening?
มันทำให้คนดูไม่พีคเท่าไหร่นะครับผมไม่พีค jump scare ก็ไม่มีอะไรด้วย
To this god. Moloch.
มันเป็นหนังสยองขวัญแนวบูชายัญนะครับผม แนวบูชายัญเลยเรื่องเนี้ย ผมใบ้ง่ายๆนะฮะมันจะคล้ายๆ Skeleton Key อ่ะ
Your husband.
Stroke pretty much paralyzed him.
นะครับผม Skeleton Key แต่วัตถุประสงค์อีกอย่าง หนึ่ง
How'd you do?
Not bad. I'm being taken care
ก็คือผีอ่ะ สิงร่างเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง
There you are.
นะฮะ
Time for his remedies.
ผี อยากเป็นมนุษย์นะครับผมคือผีเนี่ยก็อยู่ในโลกของผีไงถูกไหม ฮะ
Does it work?
โลกแห่งวิญญาณก็อยู่ไปดิ
Nobody can
มนุษย์เราก็อยู่ในโลกของมนุษย์
is how you
โลกที่มันมี
result.
ตัวตนไม่ใช่วิญญาณแต่ถ้าเกิดอ่ะผีอ่ะ มันอยากมาเป็นมนุษย์อยากมีร่างกายอยากมีเลือดเนื้อจิตใจเนี่ยมันก็ต้องสิงไง วิญญาณมาสิงร่าง กลายเป็นผีเข้านะครับผมผีเข้าไม่อันนี้คือไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะอันนี้คือไสยศาสตร์นะความเชื่อ กลายเป็นผีเข้า ผีก็มีเนื้อหนังวิญญาณละ พอผีเข้าเสร็จอะ ผีเนี่ยครับมันก็ต้องมีวัตถุประสงค์บางอย่างที่มันมาสิงไง มันจะมาทำอะไรในร่างมนุษย์มันก็จะมีความต้องการของไอ้วิญญาณอยู่นะครับ Skeleton Key ก็เหมือนกันหรือว่าไอ้ Sixth Sense ถูกไหมฮะ Sixth Sense อะไรอะผีมันมาอยากคุยอยากบอกอะไรเงี้ยเนี่ยวิญญาณก็มีความต้องการบางอย่างซึ่งบางคนก็เชื่อว่า มันมีจริงๆเลยครับวิญญาณอย่างนั้นอะไรเงี้ย วิญญาณร้ายก็มีวิญญาณดีๆก็มีนะครับผม เนี่ยฮะเรื่องมันจะเล่าอย่างนั้น ย้ายร่างสิงร่าง Skeleton Key นะต่อมานะทีมนักแสดงนะครับผมทีมนักแสดงอ่ะผม เฉยๆไม่มีใครโดดเด่นนะครับผม แล้วก็ใช้นักแสดงน้อยด้วยฮะมันจะมีนักแสดงอยู่ประมาณ5คนนะทั้งเรื่อง5คนนะ คือเอ็กตร้าอะไรอ่ะไม่มีนะครับผมขนาดเข้าไปในร้านเหล้าอ่ะ บาร์เหล้าอ่ะฮะ ก็ยังไม่ถ่ายอะไรให้เห็นเลยฮะ ไม่ถ่ายแบบว่าเฮ้ยมาเต้นรำอึกกระทึกคึกโครมอ่ะไม่มีนะครับผมไม่มีน้อยมากเลยธรรมดานะ แต่ หนังผีเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่หนังผีดราม่า อันนี้สำคัญนะครับผมคือถ้าเกิดเป็นหนังผีดราม่าเนี่ยมันจะใส่บทดราม่าให้นักแสดงหลักๆอ่ะได้เพิ่มเติมเข้าไป นะแต่หนังเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่หนังผีดราม่า มันเป็นหนังผีที่สืบหา เรื่องราวลี้ลับ แล้วไอ้เรื่องราวลี้ลับอ่ะ มันไม่ได้มีปมในอดีต นะครับผมมันไม่ได้มีปมมันแค่เป็นการ บอกว่าเป็นการบูชายัญ ความเชื่อแค่นั้นแหละไม่ได้เล่าว่าเฮ้ยอดีตของ ผีตนนี้หรือว่าวิญญาณตนนี้อ่ะมันเคยทุกข์ ทรมานมาก่อนสมัยก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้น
Sometimes it's best
มันไม่ใช่อย่างนั้นไง
just leave it be.
มันก็เลยความดราม่ามันไม่มีมันก็เลยเป็นหนังผีสืบสวน แล้วก็ดราม่านิดหน่อยนั่นแหละครับ ทำให้บทอ่ะมันไม่ส่งมาที่นักแสดงนะครับผม โอเค ต่อมานะความสนุกนะ หนังเรื่องนี้กลางๆนะครับผมไม่ติดขัด ไม่ขัดอะไรแล้วก็ไม่ได้แบบมี ปัญหาอะไรเลย รักษามาตรฐานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมไม่ได้ว่าเฮ้ยดูตัดต่อมั่วอะไรอย่างเงี้ยดูแบบไม่ตั้งใจไม่ใช่อันนี้ก็ตั้งใจระดับนั้นแหละ แต่หนังผีมันไม่ใช่แบบหนังผีแบบมี jump scare ไง นะ คนดูเนี่ยเผลอๆนะครับบางคนน่ะดูแล้วง่วงนอนเพราะมันจะดราม่าถูกไหมฮะถ้าเกิดมี jump scare เนี่ยคนจะไม่ง่วง คนดูเสร็จอุ้ยสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ย นะไอ้เนี่ยเป็นหนังสยองขวัญดราม่า <laughs> ที่ไม่มีผีสักเท่าไหร่น้อยนะครับผมนิดเดียวเอง มันเลยทำให้คนดูเบื่อๆได้บางคนแต่ผมอ่ะ เฉยๆเพราะว่า ผมไม่ได้มาหวัง jump scare อยู่แล้วส่วนตัวผมนะผมไม่ได้หวังตรงนั้นอยู่แล้วผมแค่อยากมาดูหนังแนวสยองขวัญแนวบรรยากาศนะครับผม อยากซึมซับบรรยากาศของความสยองขวัญมืดๆแล้วก็มีวิญญาณขาวๆโผล่มานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็ผมก็โอเคละผมก็พอใจแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้หวังว่าเฮ้ยต้องมีฉาก jump scare แบบอะไร Conjuring หรือว่าหนังผีอื่นๆอะไรเงี้ยหนังผีแนวเอเชียอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไงถูกไหม ผมก็ได้อย่างที่ผมพอใจแล้วแต่ถ้าเกิดอ่ะคุณหวัง jump scare นะครับผมอย่าดูนะผมบอกก่อนนะ ไม่ได้นะครับผมน้อยแล้วก็ คงจะไม่ผ่านคงต้องผ่านหนังเรื่องนี้ไป คนชอบดูหนังผีน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็หวัง jump scare อ่ะไม่มี สุดท้ายความคุ้มค่าตั๋วนะ ดูค่าเวลาได้นะครับเรื่องนี้ดูค่าเวลาได้แล้วก็ เอาบรรยากาศอะไรเพลินๆไปแล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี่ยจะหักมุมนิดหน่อย เกี่ยวกับเรื่องนางเอกแล้วก็ตัวลูกของนางเอกนะครับผม ว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปนะฮะ หลังจากหนังจบอะไรเงี้ย อันนี้ตรงนี้ก็ถือว่าดีอยู่ตรงนี้สามารถ ปะติดปะต่อเรื่องราวแล้วก็คิดกันไปให้เชื้อตอนจบแบบหนังฝรั่ง ให้คนวิเคราะห์ต่อไปว่า อนาคตเนี่ยแม่ลูกคู่เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับผมอย่างนั้นน่ะ หนังให้ข้อคิดคนดูจริงๆนั่นหนังเรื่องนี้ผมหาข้อคิดไม่ค่อยเจอจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> ยาก จนมาหานั้นได้นี่ฮะ เมื่อโดนสิงร่างแล้วอ่ะคนที่เราไว้ใจที่สุดอ่ะอาจจะฆ่าเราได้นะครับผม บางทีพ่อแม่เราอย่างเงี้ย ตอนปกติเนี่ยเอ้ยก็รักกันดีปกติดีนะแต่พอโดนวิญญาณสิงร่างเสร็จอ่ะ
Artlist.io.
พ่อแม่เนี่ยอาจจะมาทำร้ายเราก็ได้นะครับผม นั่นแหละครับเพราะว่า ไอ้วิญญาณเนี่ยมันอาจจะประสงค์ร้ายแล้วก็มาสิง แล้วเสร็จอะ ทำร้ายกันอะไรเงี้ยนะฮะนี่นะประมาณนี้ภาพรวมเฉยๆนะครับเรื่องนี้ภาพรวมผมเฉยๆนะดูกันได้นะที่ SF Major นะครับผมเข้าเลยนะครับบางโรง ปกติทั่วๆไปนะครับผม Moloch อย่าขุดมันขึ้นมานะชื่อภาษาไทยเข้าไปดูกันได้นะครับผม แต่บัตรตัวหนังอ่ะ 200-300 เพลงมาหน่อยผมดู M Pass ไง หนังอะไรแปลกๆเนี่ยดูได้หมดนะฮะไม่ต้องเปลืองเงินเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะอันนี้ก็รีวิวจบ เรื่องแรกนะครับผมดูช่องแชทกันก่อนนะ ก่อนจะไปเข้าเรื่องที่2นะครับผม